สวัสดีครับทุกคนสวัสดีรอบดึก หลังจากเฮ็ดงานแล้วพี่น้องนะเราก็มากิน หมูจุ่ม วันนี้งานเกิดน้องวันใหม่นะครับ ก็เลยเลี้ยงหมูจุ่ม ซื้อเค้กให้เรียบร้อย หมดแหละแต่ว่าต้องไป ให้เพิ่นแกะกินกับหมู่โรงเรียนหมดแหละ เพราะว่าเราบ่ค่อยกินเค้กนะฮะย้านอ้วน โอ้ยอากาศเย็น เนี่ย แรงงานของบ้านนั่นนี่
ครับผม อร่อย
แล้วก็มา
มาฉลอง มาฉลองงานวันเกิดใหม่วะ
มา มา มาเมื่อแรกมาอย่างนั้นมาเมื่อแรกนะ
มามื้อแรกมา
ให้เข้า
ให้เขา
มื้อที่สองดิ
มื้อที่สองมาแบกข้าว
เมื่อไรว่ากินใส่หมู
มื้อที่สามเดือนได้มาสีข้าวอยู่เบิ่งทรง
มื้อแรกมากินใส่หมูเหรอ
มอง
มื้อแรกมากินไส้หมู
มื้อสองดิ
มันจะสามมามาเข่า
มื้อสองได้มากินจิ้มจุ่ม
ประมาณเข่าพอพอพอตอนแรกคนจะไปคาดหน้าแม่ว่ามันมืดแล้วบอกคาดมันมืดแล้ว
โอ้
เมี่ยนกระสอบเขาซะ
อืม
แล้ว
ดีนะบ่ได้ไปคาดไปคาดหน้า
โล่งเลยครับแต่ก็ยังเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ย เหลือนิดเดียวเหลือข้าวปลูก ก็เลยว่าจะเคลียร์บ้านแหละว่าจะทำความสะอาด ต้อนรับปีใหม่
อันนี้กับกับปัดเอาบ่ได้เลยนี่อันนี้เขาที่ไม่ให้ใกล้เลย
ว่าเคลียร์
เชื่อเสียง
จัดตรงจัดอนามัย
สิเติมยังไง
โอ้นี่เดือด คักเลย
อันไหนอะ
สิเติมน้ำมันคือจังซี่บ่เลยเลย
โอ้ โอ้กินกับไปเจ้าหมูตับเติบแจ่วเอา
มังคุดเพิ่นซ้ำมาแม่นี่เพิ่นอยากกินได้นี่วะ
มาคุยได้ค่อยกินลูก
ดังไฟพิงว่าได้สิมือไหนเก็บฟืนมาให้
หุงข้าวให้อยู่
ฮะ
ฟืนอยู่ตรงหน้าผมมันไปเก็บผ้าก็มาจากหาหมอก็ก็เก็บฟืนใส่พ่อให้หน้า
อืม
ตัด
แต่ไม่
ปั่นชนะใหม่นะ แบบเอาตัวใหม่ลง ที่ไปไป
วันใหม่อิ่มยังวันใหม่หืม
เนี่ย
กินกินกินให้มันอิ่มเร็ว งานเกิดตัวเองนะทำตัวให้แบบนั้นหน่อย
รีบกิน
เออ
แล้วก็ยาวนะ
โทรศัพท์บางก่อน กินให้อิ่มก่อนค่อยเล่น
เขาก็ว่าทำไมไม่ดู เขาจะนอนจะดูโทรศัพท์
ต้องฝึกหน่อยนะเนี่ยท่าน
รีบกิน หาหมอก็เป็นพัน สามเทือหาสามหกผูก
โอ้พอดีเพื่อนในเด้อซั่นน่ะ เก้าอี้บ่
ตุยตุย
เออเก้าอี้ แต่ว่าอยากยืนกินแซ่บแล้ว โอ้ น้ำมังคุด โอ้
ขาจะ
ใส่เสือโก้นี่
เอายางมัด
มังคุดโวยวาย
บ่แม่นจานลุงเด้อบาเบียนะบ่
มังคุดบอกว่าให้กินจักเทื่อตับตัวนี้
โอ้เดือด เดือดบกบกบกเลย
แลบลิ้นด่าจนน้ำลายเอ้ยแหละมังคุดว่า
มีน้อง
คอยคอย คอยลูกคอย
ตับกับตอนบักใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้สะใจแฮง
เอาเลยเจ้าบัดนี้นะฮะ
อิ่มอันนี้ <laughs> เพิ่งแซวแซว
ใส่เอาใส่เอาเลยตอน เดี๋ยวนี้มาโอ้จุ่มนานมาแท้เลยว่ะ
อืม
อืม
จุ้ยเลยเนาะ
นี่ครับ
อืมแก้หนาว มันคือหยังชนะอ้ายเมื่อคืนนี่
เจน
เจ้าเฮียหยังเมื่อคืน
เจนเนี่ยเนาะ
อืมอืม
จีน่า ฝรั่งเศสแพ้นะ
คนรับฟ้า
รับปะแล้วนะ
เออ
หมัวก็ไปเชียร์กับหมู่มื้อแรกทอดแจ้งเชียร์ที่สาม
ข้อย
อืม
มื้อที่สองเกือบตีสาม
นอนเบิ่ง ข้อยเบิ่งแต่ครึ่งแรกครึ่งสองหลับป๋า
อ่า เครื่องสองรับบ่แค่น่ะรับอยู่บ่
ครับ
พอแล้วเรากุมกุม
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาเป็นผักๆ
เฮ็ดโทรทัศน์อยู่
อืม
มันยิงลูกโทษกันจากมือ
ถ้าเฮ็ดโทรทัศน์เป็นบ่จูนเป็นไหมบ่
แต่ข้อยมันตื่นมาทันตอน
โทรทัศน์
เออ
ฝรั่งเศสยิงน่ะพอดีข้อยช็อก
จูนนี่บ่ครับ
อืม
บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังมันแบบถ้าเปิดอะมันบอกว่าไม่มีสัญญาณมีสัญญาณตลอดอะ
ต้องต้องไออัป
บ่แม่นอยู่ใน
อัปเดตใหม่นะ
บ่แม่นอยู่ในเกี่ยวกับกล่องบ่ กล่องอันใส่ใส่จานอยู่บ่ครับ
หมู่ข่อยน่ะเรียน
ก็ใส่จานนั่นแหละ
โอ้ใส่จานมันอยู่ที่กล่องมันไปถ้าอัปเดตสัญญาณอินเทอร์เน็ต
หมู่ข่อยผัดมากฝรั่งเศสมีบ้าน
อัปเดต
เอาไปเป็นหยัง
ขายบ้านมาซั่น
กล่องมันต้องจูน
เก็บมองได้ไหมเนี่ย
ถ้าปานนี้จังมานอนใส่อยู่เดี๋ยว้นี้นะ
ต้องให ทางอิหยังก็ของ พี เอสไอ
<laughs> มีบ้านขายบ้าน
บ่ของแม่
ไม่ได้ หลายคนแค่นี้ถ้าใครเบิ่งฟุตบอลก็ไปเบิ่งเนี่ยหลายคนอยู่เนี่ยเขาก็จมทุกคนอยู่เนี่ย
ต้องให้ให้พี เอส ไอ เขาน่ะมาอัปเดตให้ใหม่ ถ้าเป็นบ่แม่นกล้องรุ่นใหม่บ่ของแม่น่ะบ่รุ่นเก่า
ต้องอัปเดตอยู่บ่เอ้ยของข่อยบ่คือบ่อัปเดต
เอ้า
อัปเดตเด้
ได้เลยได้เบิ่งได้เลยได้บ่ต้อง
อัปเดตแล้ว บ่
บ่
บางอันก็
มีเจ้า
ได้เบิ่ง
อัปเดต
หน้าที่มา
บ่ได้เบิ่งเพราะอยากเบิ่งมวยอันฟุตบอลก็มวยสิตายแล้วบ่ได้เบิ่งอันอัน
กล้องของเจ้ามันอาจสิเป็นกล้องรุ่นใหม่ก็ได้
แม่น
เออกูนอน
กะอัน
แม่น
กล้องรุ่นใหม่
แม่นแต่ของแม่อาจจะรุ่นรุ่นเก่า
ว่ากล้องเก่าขนาดของข่อยอยู่หมู่ยังอัปเดต
อันก็เพิ่งซื้อ
ถ้าอัปเดตใหม่มันสิได้เบิ่งแบบ
สองปีน้ำเพียงเลี้ยงได้สองปีเนาะ
ครบได้บัดนี้ อืม
โอ้ก็ซื้ออยู่หมู่น่ะยังเปลี่ยนกล้องใหม่
แต่ว่าเราบ่จำเป็นต้องไปซื้ออันนั้นซื้อเสียรายเดือนดอกมันเบิ่งได้หลายช่องเบิ่ง
ตอนแรกน่ะ พอติดติดติดตั้งใหม่ๆเนาะ
ยังไม่บอก
บัดที่นี่น่ะ
บอลก็ได้
พอมัน
ไปอัปเดตมาปุ๊บพังเลย เบิ่งบ่ได้ต้องเปลี่ยนกล้องใหม่
อัปเดตก็คือนั่นแหละเอากล่องใหม่น่ะสวมเข้าไปโลด ต้องคัด
คือว่าซื้อใหม่บ่ซื้อกล่องใหม่เลยบ่
อืม
ซื้อซื้อกล่องใหม่มันก็ได้ครับ
จังได
ปรึกก็ไปปรึกษาอันอ้ายนั่นเด้
ปรึกษาช่างอันจานเลาซะก่อนครับ
ใช้แล้วมันอันจานเขา
นี่เด้ของไอ้จงเฮงนี่
นี่บ้านโนนกลางอะเด้ เจ้าไปให้เลาติดให้เด้
กลางก็ได้ให้เลามา
ไง
ที่ข้อยฝึกงานนำเลาหั้นเด้
จูน
โอ้ย
อาทิตย์จานนั่นน่ะ
ไปเนี่ยมันไปติดมองไม่ มันจะขาดทานเหรอ มันนี่ผู้ผู้ที่ไทยบอกแม่นกับไปอันเกาหลีเนี่ยไปเนี่ย
อืม
โว้ยเนาะอ่าเนาะ
มาพักกันเบิ่ง
เฮ็ดจังไดเนาะพ่ออยากบ่งวันก็กุมอยู่
อืมครับ มาเด้อพี่น้อง พ่อก็เราก็เมื่อยขนข้าวแล้วก็นอนก่อนล่ะ
แม่ก็ ไปเฮ็ดให้ ไปเฮ็ดให้
ของชุมผมผัดผัดบ่ได้ใช้จานเอาโทรทัศน์นั่นเชื่อมใส่กับเน็ต
อืม
อืม
แม่นแล้วมีเน็ตนะเฮาแบบบ่มีเน็ต
เนี่ยเบิ่งพี่น้อง โอ้เราแก้หนาวนะ
ไปบอกกับแม่อันอันนี้เขาบ้านทู่น่ะเดี๋ยวทู่มันบ่ฮอด
แล้ว แล้วนี่ชิวๆคือเกาหลีแล้วนี่
เขา เขาสิติดให้ฟรีเลยแหละเพราะว่ากระซิบเขากับทู่อยู่แล้วนะเขาก็เชื่อมได้อยู่แล้วนะ
เออ คือเกาหลีเลยเด้
ทู่มันบ่ฮอด
เกาหลีนี่แหละโอป้านะ เขาอยู่นั่นนะครับอืมแล้วเขาแล้วเขาก็สิกินเปรี้ยวๆได้มันยกกึ๊บเลยมัน
ที่แรกอะเบิ่งดีๆไหน
แม่บอก
โซจูอะนะ
เบิ่ง คือเบิ่งจำเศร้าน่ะเบิ่งดีๆอยู่ บัดนี้มันมันก็เปิดเบิ่งเบิดมือเนาะบัดนี้มัน
บ่ไหวบ่ไหว
ครับ
แม่น่ะปิดไม่รู้เบิ่งแม่น่ะปิดตอนแรกมาเปิดเบิ่งไม่มีสัญญาณแม่ก็ว่าเออมันลมบ่ลมแห้งบ่หั่นนะ มันมักไปอยู่ไอ้สันเดี๋ยวไม่มีสัญญาณเออกระเคลื่อน
อืม
เจียวได้บ่ล่ะเจียวนะ
ตึกตัดตัดตัดนะ
ใส่บ่เจียว
บัดนี้บัดนี้ไม่มีสัญญาณตลอดไปเลย
ต้องไปปรุงอีกบ่
พ่อก็ไปเบิ่ง
โอ้ยสิ
ไอ้ลุงแล้วใส่เจียวขมอีกมั้ยล่ะอันนั้น
แผงไข่ ไปขึ้นเบิ่งทั้งแผงแผงอันอันจานก็บ่เป็นหยังหั่นว่ะ
ผมมักอยู่บ่ มักอยู่บ่ผมแบบนี้ ก็ว่าใส่นั่นเพิ่มเด้ซะ
ใส่ใส่บีเพิ่ม
ได้อยู่เจ้าของมาเห็ดเค็มโพดจังหน่อย
เค็มบ่
มันไม่เค็มเลย
บ่
แต่แล้วรู้ว่าข่อยกินจางปะ
เค็มบ่เค็มบ่ บ่
ปกติข่อยต้อง สดได้เลยนะ
โอ้ถ้าแบบสดได้แล้วบ่
อืม
อืมเอาน้ำนี่ใส่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืม
แต่จะจำหลายแล้วไม่น้อยนะมันเบิด
หัวหัวเลย
อืม
แม่นต้องเอาเจียวตักใส่นิดนึง
เออมันมันมันต้องจ้ำ แต่มันจ้ำแบบสดเอามันสิเบิดไวไง
แม่น
ตอนนี้แบบเน้นบ่ต้องเบิดไวนะ
อืม กินเรื่อยๆ
บ่นะ
อืม กินกินมาใหม่กินกินให้หมดเร็วนะเย็นหมดแล้วนะ
ช่วง
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้น่ะหึ
ไม่ไปโรงเรียน วันนี้หยุดแล้วพรุ่งนี้ไป
อ้าวเขาหยุดบ่เขาหยุดหยัง
บริยุทธ์มืออื่นก็ไปเนาะมือนี้ไม่หยุดพาไปหาหมอ มือนี้ไปวันจันทร์ก็เลยต้องหยุด
อืมมันกินแอมเป๋อะไรพวกนี้ก็หยุดบ่
โรงเรียนถ่ายก็หยุดหลายมื้อนะบ่อยากใครนักเรียนก็บ่อยากอันนั้นจักเทื่อ
เขาแข่งกันเด้เขาแข่งหยังโรงเรียนโรงเรียนเดียว
แข่งกีฬาบ่
งานนี่ก็เป็นหนากีฬาภาคนะ กีฬา
บ้านแขวนแข่งกีฬาเพียงนะเตะบอลปีใหม่เขาอยากฆ่ากันเมืองยานี่นะอันบ้านเดียวกันที่ฆ่ากันโอ
อืม อืม เอ้อ
อืม
แต่เด็กน้อยขึ้นใหม่เตะบอลกันสี่ห้าใบ
โอเคทุกคนคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ